สวัสดีค่ะ มาเจอกันในภาคเรียนที่สองนะคะ เป็นการเปิดเรียนวันแรกนะคะ ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ ครู KruNunya คนเดิมนะคะ ครูนันนะคะ ในวันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของเศษส่วนนะคะ อ่ะ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เราก็ยังเรียนกันในรูปแบบเดิมนะคะ ก็คือเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะคะ ก็จะเรียนกันผ่านคลิปแบบนี้นะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกเนาะ ก็ยังสบายๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการทบทวนนะคะ ซึ่งเศษส่วนนักเรียนเคยได้เรียนไปแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เมื่อขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้วเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละนะคะ นักเรียนก็จะได้รู้จักทั้งสามอย่างนี้นะคะ ว่าจะมีลักษณะ ที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ เศษส่วนอย่างต่ำ และเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ อ่ะ อย่างที่บอกนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการทบทวนนะคะ ในเรื่องของเศษส่วนนั่นเอง ซึ่งจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยรู้และเข้าใจความหมายของเศษส่วนนะคะ แล้วก็สามารถเขียนและอ่านเศษส่วนตามที่กำหนดให้ได้นะคะ มาดูความหมายของเศษส่วนกันนะคะ ดูรูปนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งครูแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ส่วนละเท่าๆกันนะคะ คือทุกช่องเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะคะ อ่ะ ก็จะได้ เป็น แต่ละส่วนเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสี่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งหนึ่งในสี่นะคะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็คือเศษส่วนนั่นเองนะคะ เศษส่วนเนี่ยจะเป็นจำนวนที่มีขีดแบบนี้นะคะ คั่นระหว่างจำนวนด้านบนกับด้านล่างนะคะ ซึ่งจำนวนด้านบนเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวเศษ จำนวนด้านล่างนะคะ เราจะเรียกว่าตัวส่วนนั่นเองนะคะ ซึ่งเวลาอ่านนะคะ หน้าตาแบบนี้เราจะอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ เราจะเริ่มอ่านจากด้านบนก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเศษและตามด้วยด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็นส่วนนะคะ อ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะคะ การอ่านเศษส่วนอื่นๆกันนะคะ อ่ะดูจากภาพนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นรูปวงกลมนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะคะ ส่วนละเท่าๆกันนะคะ เราสามารถเขียนแสดงเศษส่วนจากภาพนี้ได้อย่างไรนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาดูว่ารูปนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนคะ สาม ส่วนนะคะ แล้วระบายสีไปกี่ส่วน หนึ่ง ส่วนนะคะอ่ะก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง อยู่ด้านบนเพราะเป็นตัวเศษนะคะ สาม อยู่ด้านล่างเพราะเป็นตัวส่วน ตัวเศษเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราระบายสี ตัวส่วนเนี่ยก็คือส่วนทั้งหมดที่ถูกแบ่งออกนะคะ ส่วนทั้งหมดที่ถูกแบ่งออกก็คือสามนะคะ เวลาอ่านก็อ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสามอ่ะต่อไปรูปต่อไป รูปนี้นะคะถูกแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนส่วนละเท่าๆกันนะคะ และถูกระบายสีไปทั้งหมด สอง ส่วนนะคะ ดังนั้นจะเขียนแทนได้ดังนี้นะคะ ก็คือด้านบนนะคะเป็นเลขสอง ซึ่งก็คือเศษนะคะ คือส่วนที่เราระบายสีไป ด้านล่างนะคะคือเลขห้านะคะ เลขห้าก็คือตัวส่วน คือส่วนทั้งหมดที่ถูกแบ่งออกนะคะ ก็คือตรงนี้มันมีทั้งหมด ห้า ช่องนั่นเองนะคะ ก็จะอ่านว่าเศษสองส่วนห้าอ่ะดูที่รูปสุดท้ายนะคะ รูปสุดท้ายถูกแบ่งออกเป็น หก ส่วนนะคะ ส่วนละเท่าๆกันนะคะ และถูกระบายสีไปทั้งหมด ห้า ส่วนนะคะ ดังนั้นจะเขียนแทนได้ มี ห้า อยู่ด้านบนนะคะ มี หก อยู่ด้านล่าง ห้า แทนตัวเศษนะคะ ตัวเศษคือส่วนที่ระบายสีนะคะ ถูกระบายไปทั้งหมด ห้า ส่วน ตัวด้านล่างนะคะ คือตัวส่วนก็คือส่วนที่ถูกแบ่งออกนะคะ ทั้งหมดก็คือได้ทั้งหมด หก ช่องนะคะ อ่านว่าเศษ ห้า ส่วน หก นะคะอ่ะแล้วก็ได้ทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่จะใช้กันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเล่มสองนะคะ เป็นคล้ายๆแบบเดิมเลยนะคะ แต่เป็นเล่มสองนะคะ เป็นเล่มแบบฝึกหัดนะคะ หยิบให้ถูกนะคะ มันจะมีเล่มแบบฝึกหัดกับเล่มหนังสือนะคะ หยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เราก็จะทำหน้าที่หนึ่งและหน้าที่สองนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะเมื่อพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะอ่ะเมื่อเปิดแบบฝึกหัดแล้วนะคะ หน้าที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะมาเริ่มดูกันเลยนะ ให้นักเรียนทำไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ ความรู้เดิมนะอ่ะมาดูกันที่ข้อแรกนะคะอ่ะตอนนี้คำสั่งก็คือให้เราเนี่ยเขียนเศษส่วนแสดงที่ระบายสีพร้อมทั้งเขียนคำอ่านนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเขียนเป็นตัวเลข ด้านล่างเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ มาดูกันที่รูปแรกนะคะ เป็นรูปวงกลมนะคะ แบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนละเท่าๆกัน รูปนี้เหมือนกับตัวอย่างที่เราดูเมื่อกี้นี้เลยนะคะ แล้วก็ถูกระบายสีไปทั้งหมดหนึ่งส่วนนะคะ ฉะนั้นถ้าเราจะเขียนเป็นเศษส่วน ส่วนที่ระบายสีก็คือตัวเศษนะคะ ก็คือหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ส่วนทั้งหมดก็คือเท่าไหร่คะ สาม นะคะ อ่ะ อย่าลืมเขียนขีดลงไปด้วยนะคะ เวลานักเรียนเขียนนะคะ ให้ขีดเนี่ยให้ตรงกับเส้นบรรทัดเลยนะคะ แบบนี้ อ่ะ จากนั้นเราก็จะเขียนตัวหนังสือด้านล่างนะคะ อ่านว่าอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสาม อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง เป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมนะคะ ก็ถูกแบ่งออกเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ข้อที่สองเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ แล้วก็ถูกระบายสีไปสามส่วน ฉะนั้นตัวด้านบนนะคะ ตัวเศษก็คือเลขสาม ด้านล่างนะคะ ก็คือเลขสี่นะคะ ที่เป็นตัวส่วน อย่าลืมใส่ขีดด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ตัวหนังสือเราอ่านว่าอะไรคะ เศษ เศษเท่าไหร่คะ เศษสาม ส่วนสี่ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ มาดูกันว่าทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะคะ ให้นักเรียนนับช่องได้เลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีแปดส่วน ถูกระบายสีไปทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ ฉะนั้นตัวเศษก็คือสี่ ตัวส่วนก็คือแปดนะคะ แล้วก็ใส่ขีด จากนั้นก็เขียนตัวหนังสือนะคะ ก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนแปด ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นะคะ เราก็มาดูว่ามันถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะคะ ฉะนั้น หก ก็คือตัวส่วน ถูกระบายสีไปกี่ส่วนคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถูกระบายสีไปสามส่วนนะคะ ฉะนั้นตัวเศษก็คือสาม ตัวส่วนก็คือหกนะคะ อ่ะ อ่านว่าอะไรคะ เศษสามส่วนหก อ่ะ ง่ายไหมคะ อันนี้เราเคยได้เรียนไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนเนาะ อ่ะ ต่อไปข้อที่ห้า ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะคะ ถูกแบ่งออกเป็นหกส่วน และถูกระบายสีไปทั้งหมดห้าส่วนนะคะ ฉะนั้นเศษก็คือห้า ส่วนก็คือหกนะคะ อ่านว่าเศษห้าส่วนหก อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายในหน้าที่หนึ่งนะคะ ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ อ่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างบน สิบ ข้างล่างก็ สิบ นะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบ ส่วนนะคะ ยี่สิบ ส่วน เขียนไว้ก่อนก็ได้นะคะ ด้านล่างเป็น ยี่สิบ แล้วก็ถูกระบายสีไปทั้งหมดกี่ส่วนคะ สิบ ส่วนนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ นะคะ ฉะนั้นตัวเศษก็คือ สิบ เราจะนำส่วนที่ระบายสีไว้ด้านบนนะคะ อ่ะ อ่านว่าอะไรคะ เศษ สิบ ส่วน ยี่สิบ อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหน้าที่หนึ่งนะคะ มาต่อกันที่หน้าที่สองเลยนะคะ หน้าที่สอง อ่ะ ในหน้านี้นะคะ นักเรียนก็หยิบสีขึ้นมานะคะ ใช้สีไม้ก็ได้นะคะ ใช้สีไม้นะคะ นักเรียนจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้เนาะ อ่ะ มาดูกันเลย เขาจะให้เราระบายสีตามเศษส่วนที่เขากำหนดให้นะคะ พร้อมทั้งเขียนคำอ่านนะคะ ก็คือตัวหนังสือนั่นเอง อ่ะ ในข้อแรกเนี่ย ข้อที่หนึ่ง เขาให้มาสอง เศษสองส่วนเจ็ดนะคะ เศษสองส่วนเจ็ด ซึ่งรูปที่เขาให้มาเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือระบายสีลงไปนะคะ ตามเศษที่เขาให้มานะคะ ก็คือสอง ฉะนั้นเราก็จะระบายไปทั้งหมดสองช่องนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าเศษสองส่วนเจ็ด ต่อไปข้อที่สองนะคะ ยากไหมคะ ข้อที่สองนะคะ อ่ะ เขาก็จะให้เรามาสี่ส่วนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เศษด้านบนเนี่ยคือเลขสาม ฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือระบายไปทั้งหมดสามช่องนะคะ อ่ะ ก็ระบายไปเลยค่ะ สามช่อง อ่านว่าอะไรคะ เศษ สาม ส่วน สี่ อ่ะ ข้อที่สองเสร็จแล้ว ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ เขาให้รูปนี้มานะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ส่วนนะคะ แล้วก็โจทย์ที่เขาให้มานะคะ ตัวเศษก็คือ ห้า นะคะ ฉะนั้นเราจะระบายสีไปทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนจะระบายช่องไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าระบายให้ครบ ห้า ช่องนะคะ อ่ะ ครบแล้วนะคะ ในข้อนี้อ่านว่าอะไรคะ เศษ ห้า ส่วน แปด ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ก็ในรูปนี้นะคะ เขาก็จะให้มานะคะ แบ่งออกเป็น สิบ ส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ สิบ ส่วน ส่วนละเท่าๆกัน ให้ตัวเศษมาคือเลข เจ็ด นะคะ ฉะนั้นเราจะระบายไปทั้งหมด เจ็ด ช่องนะคะ ก็ข้างนี้ก็ ห้า แล้วเนาะ เราก็ไปเอาอีกข้างหนึ่ง สอง ครบแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเขียนคำอ่านกันนะคะ อ่านว่าเศษ เจ็ด ส่วน สิบ ต่อไปนะคะ ไปที่ข้อที่ห้านะคะ อ่ะ ข้อที่ห้านะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนนะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ไม่ต้องไปสนใจลูกแอปเปิลข้างในนะคะ สนใจตรงกรอบนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมี ห้า กรอบนะคะ อ่ะ แล้วก็ให้เศษมาก็คือ สี่ นะคะ ฉะนั้นเราจะระบายไปทั้งหมด สี่ ช่องเลยนะคะระบายแบบนี้เลยนะคะ ใช้สีอะไรก็ได้นะ อ่ะ ต่อไปมาเขียนคำอ่านนะคะ อ่านว่าเศษ สี่ ส่วน ห้า อ่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ก็จะคล้ายๆกับข้อที่ห้านะคะ ส่วนที่เขาแบ่งออกเป็นหกส่วนส่วนละเท่าๆกันนะคะ ดูจากเส้นกรอบนะคะ ไม่ต้องสนใจดอกไม้ข้างในนะคะ อ่ะ แล้วก็เขาจะให้ตัวเศษมาก็คือสาม ดังนั้นเราจะระบายไปทั้งหมดสามช่องนะคะ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ มาเขียนคำอ่านกันนะคะ อ่านว่าอะไรคะ เศษสามส่วนหก อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ในข้อนี้ก็จะเหมือนกับข้อที่ห้าแล้วก็หกนะคะ เขาก็จะให้มาทั้งหมดแปดส่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ มีทั้งหมดแปดส่วน แปดกรอบนะคะ แล้วก็ให้ตัวเศษมาก็คือหกนะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องระบายสีไปทั้งหมดหกส่วนนะคะ หกกรอบเลย อ่ะ ใช้สี ระบายกรอบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าระบายให้ครบ หกรูปนะคะ หกส่วน อ่ะ ก็ครบทั้งหกช่องแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเขียนคำอ่านกันนะคะ อ่านว่าเศษหกส่วนแปด อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้จะให้ทำทั้งหมดสองหน้านะคะ หน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สองนะคะ ก็ ในวันนี้นะคะ ก็ยังจะไม่ได้นัดส่งงานนะคะ ครูอาจจะนัดส่งงานเป็นรายสัปดาห์นะคะ ส่งใน Google Classroom นะคะ เดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้ครูจะส่งลิงก์ให้เข้าห้องนะคะ แล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการส่งงานให้ด้วยนะคะ ก็ให้นักเรียนทำ พยายามทำวันต่อวันให้เสร็จนะคะ แล้ว แล้วก็ถึง ในวันที่ครูนัดส่งงานเนี่ย เราจะส่งทีเดียวเลยของทั้งสัปดาห์นะคะ ก็ถ้าทำไปทุกๆวันแบบนี้ มันก็จะไม่หนักมากนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเคลียร์งานแต่ละวันให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ถึงเวลาส่งงานจะได้ไม่เยอะเกินไปนะคะ อ่ะ ก็วันนี้มีทั้งหมดสองหน้านะคะ ทำเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวถึงเวลานัดส่งนะคะ จะได้มีส่งนะคะ